สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมสวนฝรั่งหงเป๋าซื้อของผมนะครับซึ่ง วันนี้จะมีเทคนิคในการดูแล การปลูกต้นฝรั่งหงเป๋าซื้ออย่างไรให้พร้อมและก็เจริญเติบโตได้สวยงามนะครับฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับถือได้ว่าเป็นฝรั่งที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไต้หวันนะครับแล้วก็เป็นฝรั่งที่ค่อนข้างมีรสชาติอร่อยนะครับเนื้อด้านในเป็นสีแดงนะครับแล้วก็กัดจะมีกรอบความกรอบแล้วก็ความหอมของเนื้อฝรั่งนะครับแล้วก็ฝรั่งหงเป๋าซื้อถือได้ว่าเป็นฝรั่งที่มีราคาค่อนข้างแพงนะครับราคาหนึ่งกิโลอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อกิโลซึ่งถือได้ว่าเป็นฝรั่งที่ค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับและก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นที่นิยมนะครับในการนำไปบริโภคนะครับวันนี้ก็จะพามาชม การดูแลต้น ฝรั่งหงเป๋าซื้ออย่างไรให้ต้นเจริญเติบโตสมบูรณ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับที่สวนของผมนะครับจะเป็นการปลูกโดยใช้กิ่งพันธุ์หงเป๋าซื้อเป็นลักษณะของกิ่งตอนนะครับทำให้การดูแลจะมีวิธีการอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้วิธีการดูแลโดยการใช้ปุ๋ยนะครับในการให้นะครับซึ่งจะมีปุ๋ยที่ใช้ให้จะให้ก็คือปุ๋ยคอกซึ่งจะเป็นปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับที่จะนำไปดูแลต้นฝรั่งหงเป๋าซื้อให้มีการถอดกิ่งก้านใบนะครับให้เขาแตกกิ่งสูงนะครับแล้วก็มีปุ๋ยนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับเพิ่มในส่วนของการดูแลดอกแตกดอกออกใบนะครับซึ่ง ปุ๋ยขี้ไก่ถือได้ว่าเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารในการ แตกตาดอกแล้วก็บำรุงผลของฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือวันนี้จะได้ใส่ปุ๋ยในส่วนของปุ๋ยเมล็ดนะครับสูตร สิบห้า สิบห้า เป็นปุ๋ยเคมีเสริมเข้าไปเพื่อให้ฝรั่งมีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ออกดอกออกผลนะครับได้ผลที่สมบูรณ์แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับซึ่งวันนี้นะครับกิ่งพันธุ์ที่ ปลูกก็คือมีอายุประมาณหกเดือนนะครับพร้อมที่จะทำการ เร่งในการออกดอกออกผลได้แล้วนะครับซึ่งปกติการปลูกฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับก็จะปลูกประมาณ หกเดือนนะครับก็จะสามารถที่จะให้ผลผลิตได้แล้วนะครับซึ่งระยะแรกที่เราปลูกนะครับเราจะจะต้องเด็ดดอกเพื่อให้ดอกและต้นนะครับไปบำรุงเพียงใบแล้วก็ลำต้นนะครับไม่ให้ไปบำรุงผลนะครับซึ่งจะทำให้เราได้ต้นพันธุ์ฝรั่งหงเป๋าซื้อที่สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมที่จะทำการออกดอกออกผลให้ให้เราได้เก็บกินนะครับซึ่งวันนี้ ด้านที่เห็นนี่คือลักษณะของฝรั่งหงเป๋าซื้อเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมารับชมพร้อมกันในการดูแลเทคนิคการดูแลฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับ
นะครับต้นนี้นะครับหลังจากที่ทำการ ลงหลุมนะครับกิ่งพันธุ์แล้วนะครับมีอายุประมาณ หกเดือนนะครับ ก็ในระยะแรกๆที่ทำการลงกิ่งพันธุ์นะครับก็จะมีการ ลองปุ๋ยนะครับก็จะมีปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีนะครับ ผสมนะครับ แล้วก็ ลงหลุมนะครับกบนะครับ ดูแลก็คือ ก็ให้ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นะครับบำรุง ส่วนมากก็จะเน้นเป็นปุ๋ยคอกเพราะว่าปุ๋ยคอกนี้มีธาตุอาหารประเภทไนโตรเจนสูงนะครับเหมาะสำหรับ ต้นฝรั่งหงเป๋าซื้อเอาไปบำรุงกิ่งใบนะครับทำให้ต้นฝรั่งหงเป๋าซื้อเจริญเติบโตแล้วก็ มีกิ่งพันธุ์ที่ สมบูรณ์นะครับใบใหญ่แล้วก็ใบเข้มหนานะครับ ก็ปุ๋ยปุ๋ยคอกเนี่ยจะเป็นเป็นปุ๋ยบำรุงทางใบและต้นมากกว่านะครับจึง ทำให้ฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับโตเร็วแล้วก็จะไม่ค่อยมี กิ่งดอกนะครับแตกดอก นะครับซึ่งในระยะแรกๆที่ลงหงฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับเขาจะ แตกกิ่งออกดอกนะครับสิ่งสำคัญในการดูแลฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับก็คือต้องมีการเด็ด เด็ดดอกออกนะครับ เพื่อไม่ให้มีการติดผลนะครับสำหรับการเด็ดกิ่งดอกและผลออกเนี่ยมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของอาสารอาหารที่จะไปบำรุงดอกและผลเนี่ยไม่ได้ก็จะนำไปบำรุงต้นและ ใบนะครับยอด ทำให้ฝรั่งหงเป๋าซื้อเนี่ย มีความ ได้ปุ๋ยธาตุอาหารครบ นะครับ ถ้าถ้าเอาผลไว้เนี่ยต้นเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ นะครับเพราะว่าจะต้อง ปุ๋ยที่ได้ที่เราให้เนี่ยมันจะเอาไปบำรุง ผลและดอกนะครับ มากกว่าลำต้นทำให้ต้นเขาแคระแกนแล้วก็ไม่เจริญเติบโตไม่สูงนะครับไม่สมบูรณ์ การปลูกฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับ ต้องเด็ดดอกและผลออกจนถึงระยะประมาณ หกเดือนเราถึงจะทำการปล่อย เก็บผลนะครับเอาผลเพราะว่าถ้าถ้าเราได้ต้นพันธุ์ที่เล็กนะครับปลูกไปหนึ่งเดือนเนี่ยฝรั่งหงเป๋าซื้อเขาจะออกดอกแล้วแต่ถ้าเราเอาผลไว้ต้นเขาจะแคะแกนไม่สมบูรณ์นะครับก็จะทำให้ได้ผลน้อยนะครับตอนนี้ต้นกิ่งพันธุ์ที่เห็นนี่คือลักษณะ ต้นพันธุ์ มีขนาดที่สมบูรณ์พร้อมที่จะทำการ ให้เขาออกดอกออกผลได้แล้วเนี่ยครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ต้นค่อนข้างสูงแล้วก็สมบูรณ์ นะครับเนี่ยครับลักษณะของต้น ฝรั่งหงเป๋าซื้อที่สวนนะครับ หกเดือนเท่านั้นนะครับสูตรที่ให้ก็คือจะเป็น สูตร เน้นปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่นะครับแล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ด สูตรสิบห้านะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วหลังจากที่ต้นครบ หกเดือนแล้วนะครับผมก็จะเน้นเป็นปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็ ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า สูตรเสมอ ก็คือเขาจะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เป็นธาตุอาหารหลักที่เหมาะสำหรับการ ปลูกฝรั่งหงเป๋าสือหรือฝรั่ง กิมจูนะครับได้ก็จะทำให้ ฝรั่งหงเป๋าสือแล้วก็กิมจูนะครับที่ได้รับธาตุอาหาร ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สูตร สิบห้า สิบห้า สูตรเสมอ แล้วก็ผสมกับธาตุอาหารพวก ขี้ไก่ก็จะทำให้ ฝรั่งหงเป๋าสือมีรสหวานแล้วก็กรอบ ถ้าท่านผู้ชมมี ปุ๋ยมูลค้างคาวก็ก็ดีนะครับ ถ้าในกรณีที่ปลูกเป็นในลักษณะของการปลูกฝรั่งหงเป๋าสือเป็นชีวภาพนะครับ ก็สามารถปลูกได้ให้นะครับ เพราะว่าปุ๋ยมูลค้างคาวเนี่ยจะมีประโยชน์ในเรื่องของการ ทำให้ฝรั่งมีรสหวานและกรอบนะครับ ซึ่งการให้ปุ๋ยที่เพียงพอให้น้ำที่เพียงพอ จะทำให้ฝรั่งหงเป๋าสือเนี่ยมีความกรอบและก็รสชาติหวาน นะครับ ฝรั่งหงเป๋าสือเนี่ยเป็นฝรั่งที่มีต้นกำเนิดมาจาก ประเทศ ไต้หวันนำเข้านะครับ แล้วก็มีการแพร่หลายมานำมาปลูกในประเทศไทย เพราะว่าด้วยความที่เขามีจุดเด่นก็คือมีรสชาติค่อนข้างอร่อยนะครับ กรอบแล้วก็ ผลนะครับมีกลิ่นหอม นะครับ เหมือนสตรอเบอรี่แล้วก็ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ค่อนข้างมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ราคาก็อยู่ในท้องตลาดก็อยู่ประมาณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทถึงสองร้อยบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับของ บริเวณที่ปลูกนะครับ หรือบริเวณหน้าสวนอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างต่ำหรือ บริเวณแถวข้างถนนนะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีฝรั่งหงเป๋าสือนะครับปลูกตัวนี้เป็นฝรั่งหงเป๋าสืออายุ หก หกเดือนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการ แตกดอกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ให้ปุ๋ยเร่งนะครับ ก็สามารถให้ปุ๋ยทางใบนะครับได้ปุ๋ยฉีดเร่งฉีดเปิดตาดอก นะครับ เปิดตาดอกแล้วก็ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็คือธาตุอาหารหลัก นะครับ เรามาดูลักษณะของดิน ดินที่ปลูกเนี่ยครับเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนใสดินร่วนซุย สามารถปลูกได้ กับดินทุกประเภทนะครับท่านผู้ชม การให้น้ำก็คือจะให้น้ำนะครับช่วงเช้า นะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราให้ปุ๋ยปุ๊บเราก็ควรที่จะ ให้น้ำทันทีนะครับ ก็วิธีการให้ปุ๋ยก็คือจะให้ห่างๆโคนต้นอย่าชิดต้นมากเกินไปนะครับ อย่างเช่นการให้ ปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ยคือค่อนข้างสำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราให้ปุ๋ยเคมีเยอะเกินไปเนี่ย การ ทำให้น้ำในต้นพืชเนี่ย มีการไหลออกจากเซลล์พืชนะครับทำให้พืชเขาเหี่ยว หรือเฉาตายได้ ฉะนั้นการให้ปุ๋ยเคมีสำคัญมากก็คืออย่าให้บริเวณต้นโคนมากเกินไป แล้วก็ อย่าให้เยอะ แล้วก็ให้เสร็จให้รดน้ำทันทีเพื่อ ลดการ สูญเสียน้ำนะครับ เพราะว่าการให้ปุ๋ยเนี่ยความเข้มข้นของปุ๋ยเนี่ยนะครับ จะไหลนะครับ ไหลไหลออกดึงน้ำออกจากเซลล์พืชนะครับจึงจำเป็นจะต้อง มีการลดน้ำนะครับ อันนี้คือลักษณะของต้นฝรั่งหงเป๋าซื้อนะครับ ที่ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้การดูแล รักษาในเรื่องของ แมลงนะครับ การดูแลแมลงเนี่ยก็คือสามารถใช้ น้ำส้มควันไม้ ถ้าเกิดว่าถ้าผู้ชม ปลูกในลักษณะของชีวภาพนะครับ ก็จะใช้ น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่น นะครับ หรือ อใช้น้ำตะไคร่ ตะไคร่หอม ฉีดพ่น อันนี้คือปลูกปลูก แซมระหว่างต้นหงเป๋าซื้อนะครับ กับ ระระหว่างสอง สองต้นนะครับ ระยะห่างประมาณสองเมตร ก็จะปลูก ตะไคร้หอมเพื่อ ให้ตะไคร้หอมไล่แมลงนะครับ แล้วก็สามารถ พ่น ทางใบนะครับ ก็จะสามารถกำจัด ไล่แมลงได้นะครับ อันนี้ก็คือการดูแลนะครับในระยะเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการกำจัดแมลง นะครับ หรือจะใช้ในสูตรของปุ๋ยเคมีสารเคมีก็ได้นะครับกำจัดเพลี้ย นะครับสำหรับ ฝรั่งหงเป๋าสือเนี่ยเขาจะมี ศัตรูพืช นะครับศัตรูของเขาก็จะเป็นพวกเพลี้ย นะครับ เพลี้ยที่มาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ เรามาดูลักษณะของเพลี้ยนะครับ ส่วนมากจะเป็นเพลี้ยมาจาก เนี่ยครับลักษณะเพลี้ย อันนี้คือการปลูกโดย ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยครับก็จะมีเพลี้ย เพลี้ยขาวๆเพลี้ยแป้ง แล้วก็จะมีเพลี้ยเพลี้ยไฟ อันนี้เป็นเพลี้ยขาว นะครับ เพลี้ยเพลี้ย เป็นเพลี้ยนะครับที่มาดูดเขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงเนี่ยครับน้ำเลี้ยงที่หลังใบ ของพืชจะเป็นเพลี้ย เนี่ยครับ ก็จะมีเพลี้ยแป้งนะครับ แล้วก็เพลี้ยแล้วก็เพลี้ยไฟ ที่จะมาทำการดูดดูดน้ำเลี้ยงของ อาพืชนะครับ แล้วพวกนี้ก็จะทำให้เขา สูญเสีย นะครับทำให้ใบเขา กระด้างนะครับทำให้พืชใบกระด้าง แล้วก็เกิดเชื้อราได้ด้วยนะครับ ก็มีวิธีการกำจัดก็คือใช้น้ำส้มคันมาควันไม้ นะครับ หรือใช้ สารกำจัด ศัตรูพืชนะครับ ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นได้นะครับ ก็ฉีดบางๆ ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูแล ฝรั่งหงเป๋าสือได้ในเรื่องของ แมลงนะครับ ก็สำหรับปุ๋ยนะครับ เรามาดูปุ๋ย ปุ๋ยที่ให้ก็คือตัวนี้ผมจะใช้เป็น ปุ๋ยคอกนะครับนี่ครับ ปุ๋ยคอก อันนี้จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับจากคอกแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็จะเป็น ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับก็จะให้บริเวณโคนต้นนะครับหลังจากให้เสร็จก็จะรดน้ำ สำหรับโคนต้นเนี่ยครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาวัชพืชออกหมดนะครับ ก็พอเป็นในลักษณะคลุมหน้าดินให้มีความชุ่มชื้น นะครับให้ความชุ่มชื้นเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี วัชพืชคลุมเราอาจจะใช้ฟางถ้าไม่ใช้ฟางก็ใช้วัชพืชถ้าหน้าดินแห้งเกินไปมันก็จะทำให้การหาอาหารของรากพืช นะครับได้ได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะหารากส่วนหน้าดินเนี่ยเขาจะเดินเดินเดินไม่สะดวกมันก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตไม่ดีแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลการ ให้ปุ๋ย นะครับของฝรั่งหงเป๋าสือกัน ต่อเลยครับ
หลังจากนี้เราก็จะมาชมวิธีการดูแลนะครับใส่ปุ๋ยฝรั่งหงเป๋าสือนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยการ ขุดดินนะครับ นะครับ เอาวัชพืชออกก่อนนะครับ เพื่อเขาจะ ไม่ต้องมากินปุ๋ยเรานะครับ เนี่ยครับ เอาวัชพืช พวกหญ้านะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ขุดห่างๆเง่าดินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปสับรากเขา ตัวนี้ระยะนี้ พืชเริ่มหาอาหารไกลแล้วนะครับ ก็จะใส่นะครับเป็น ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า สิบห้า ทำให้เขา สมบูรณ์แล้วก็ เร่ง ออกผลนะครับ ใส่ไปเลยนะครับนะครับ หนึ่งกำมือ นะครับ สองกำมือ ห่างๆนะครับแค่นี้ครับ จากนั้นใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยขี้ไก่สามารถใส่โคนกับ โคนได้นะครับ ใส่เยอะๆได้นะปุ๋ยขี้ไก่ ครับ ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ปุ๋ยคอกใส่คุหนึ่งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
นี่ครับแล้วก็หาฟางหาวัชพืชมากลบ นี่นะครับแค่นี้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ย ฝรั่งหงเป๋าสือ นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ก็คือวิธีการดูแล ฝรั่งหงเป๋าสือนะครับง่ายๆนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ทำการรดน้ำครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ